โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
เพื่อสืบสานประเพณีไทย โดยเฉพาะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราพบว่ามีพี่น้องประชาชน จำนวนมาก ที่เดินทาง กลับภูมิลำเนา เพื่อที่จะไปทำบุญ ไป อยู่กับครอบครัวไปกราบ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย นั่นคือ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่น ในสถาบันของครอบครัว ในส่วนเรื่องของการทำบุญไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมก่อกองทรายก็ดีนะครับทำบุญในเนื่องในวันสงกรานต์ก็ดี ก็เป็นการนำสิ่งที่เป็นมงคลมาสู่ ตัวเรา สงกรานต์ยังแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้มีพระคุณ หลายคนก็มีโอกาสได้เข้าไป กราบขอพร ผู้ใหญ่ผู้อาวุโส เพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสดีจากหลายๆกิจกรรมเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ แต่พวกเรายังมีพี่น้อง อีกหลายท่าน ที่เป็นผู้เสียสละ อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในด่านต่างๆเพื่อดูแลอำนวยความสะดวก และดูแลความปลอดภัยทางถนนให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมา ไม่ว่าจากต่างแดนหรือจากในพื้นที่ของจังหวัดของเราไป จังหวัดอื่น เพื่อให้ทุกคนได้มีความปลอดภัย ได้เดินทางไปและกลับโดยสวัสดิภาพ
ที่ปรึกษา เจ้าคณะภาคสิบสอง ท่านเจ้าคุณพระบูรบูรพาคณาจารย์
เสริมสร้าง ความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เทศกาลสงกรานต์ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาแต่โบราณกาล การที่งานสงกรานต์ยังเป็นประเพณีที่ไทยยังถือปฏิบัติและสามารถสืบทอดต่อเนื่อง
และคณะทำงานของเราด้วย ค่ะ
หันสุขสันต์ปราจีนบุรี สองห้าหกแปด ในครั้งนี้ เทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จากองค์การจากองค์การยูเนสโก ซึ่งทางรัฐบาลได้ให้ความสำคัญ ในการยกระดับ ประเพณีสงกรานต์ของไทยก้าวสู่ระดับ World Event และขับเคลื่อนให้เกิดการกระจายการเดินทางของนักท่องเที่ยว จากเมืองหลัก สู่เมืองน่าเที่ยวต่างๆ โดยเฉพาะในปีนี้ ปีที่เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า พร้อมส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทย และสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ ไม่เพียงสะท้อนถึงมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า แต่ยังเป็นการส่งเสริมและกระตุ้น ให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และประเพณีไทยให้แก่นักท่องเที่ยว และชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนบุรีอีกด้วย ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พี่น้องสื่อมวลชน ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจัดงานกาชาดครั้งสุดท้าย คือครั้ง